น้ำมูกน้ำตาไหลมันเป็นยังไงนะ อ่า เรามาดู น้ำตาเนี่ยมันอยู่ ที่ใด มันก็อยู่ที่ต่อม ต่อมน้ำตามันอยู่ตรง หางคิ้ว ต่อมน้ำตา แล้ว มัน มันอยู่ มันไหลไปที่หัวคิ้ว เพราะหัวคิ้วเนี่ยมันมีท่อ มันมีท่อแล้วมีถุงน้ำตาอยู่ ทีนี้เวลา เรา ร้องไห้ใช่ไหม น้ำตามันไหลออกมา มันก็ไหลไปตามท่อ มันก็อยู่ในถุงอะนะ แล้วมันก็ไหลลงไปทาง โพรงจมูก ในจมูกมันก็ มีขี้มูก เพราะฉะนั้นเวลาเราร้องไห้ น้ำตาเรา ไหล ไหลมันก็ปนเปื้อนไปกับ ขี้มูก เนี่ยว่าคนร้องไห้เฉยๆเนี่ยมันก็มีทั้ง น้ำตาแล้วก็ขี้มูกด้วย ไอ้ต่อมน้ำตาเนี่ยมันมีประโยชน์ไหม มันก็มีสิ เพราะว่า เอ่อ เวลาเรา กระพริบเนี่ยนะ กระพริบตาเนี่ย น้ำตามันก็จะ กระจายไปทั่วดวงตา มันก็คอยชำ ชำระ ชำระฝุ่นละออง มันจะทำให้ ตาเรา สะอาดขึ้น แต่ก็มีสำนวนหนึ่งที่เกี่ยวกับว่า ล้างตา เป็นยังไง ก็สมมุติว่า เรา ไปแข่งฟุตบอลเนี่ยนะ ไปแข่ง แล้ว เราแพ้ แพ้ ก็ต้องมีการ ล้างตากัน ก็คือมาแข่งกันใหม่ ถือว่าการ ล้างตาก็ถือว่าเป็นสำนวน แต่คนเรา เอ่อ เวลาเราได้ กระไอที่มันเป็นพิษ อย่างเช่น โดน น้ำยาถูพื้นบ่อยๆ หรือว่า พวกน้ำยาขัดห้องน้ำเนี่ยมันจะมีพิษร้ายแรงมันเป็นสารเคมี กระไอของเขาเนี่ย มันเข้า ดวงตา เราจะรู้ได้โดยที่ น้ำตา ของเราเนี่ยมันจะปน มันเหมือนปนกับไอพิษมันเหมือนปนสารเคมีมันมันจะ มันจะมาขังอยู่ที่หัวตามันจะเป็นเหมือน เหมือนขี้ตามันไม่ใช่น้ำตานะเพราะว่ามันปนสิ่งสกปรกมันออกสีเหลืองๆนั่นก็คือ มันรวมพิษอยู่ในหัวตานั่นเอง